คาราโอ CL982 ประเทศไทยยังไม่มีใครมีนะครับ มีของอาจารย์สุรชัยเจ้าเดียว ไม่ว่าจะเป็นภาษา ไม่ว่าจะเป็นจังหวะไทยๆตะลุง นะครับ มีลำวง มีหมอลำอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ บางท่านให้ทาย น้องหนูให้ทายถ้าทายถูก เดี๋ยวให้ฟรีหนึ่งตัว เอาใครเห็นคาซิโอหรือยี่ห้ออื่นหมื่นกว่า อันนี้เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ด้วยนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ด้วย ตอนนี้เราจะสำหรับผู้ปกครองอยากให้ลูกหลาน เล่นดนตรีเป็นนะครับ ไม่ต้องไปส่งเรียนนะครับ วันนี้มาดูอาจารย์สุรชัยสอน 5 นาทีเป็น เชื่อไหมครับเดี๋ยวเราจะดูนะ <laughs> นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เราจะสอนแบบรวบรัดเลยนะครับถ้าไม่ต้องวางมือแบบนี้นะครับเล่นจิ้มเดียวๆนะครับ เดี๋ยวดูให้ดูนะครับ ช้างก้านกล้วยใครร้องไม่ได้นี่ ก็ปิดวิทยุไม่ต้องฟังเพลงนะร้องเป็นป่ะ
ไม่เป็น
เอาช้างเอาสิช้างช้างช้างน้องเคยเนี่ยช้าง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 เคยแต่ช้างหรือเปล่า นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้านี้นะฮะ สอนช้างก้านกล้วย แล้วคุณผู้ปกครองก็ไปสอนลูกต่อได้ ถ้าซื้อตัวนี้นะครับ ตอนนี้ติดต่อที่ Super Model นะครับ oho ว่าพูดแท้ ซื้อได้ที่นี่นะครับ ในราคาเดี๋ยวจะมีขึ้นข้างล่างนี้นะ <laughs> วันนี้ไม่บอกนะครับ ถ้าทายก็ผิดบางคนก็บอกหมื่นกว่า ตัวนี้ระดับหลักพันนะครับ เหลือตังกลับบ้านอีก 3-4 พันเลยครับเงินหมื่นโอเคนะฮะวันนี้เราจะมาสาธิตว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับ เช่น ลูกเล่นเปียโนใช่ไหมครับ ลูกเล่นเปียโนก็เล่นได้เลยครับเนี่ย มีเสียงเปียโนมีเสียงทรัมเป็ตนะครับ มีเสียงทรัมเป็ตนะครับ มีเสียงกีตาร์นะครับ มีเสียงสตริงนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ เสียงระนาดก็มีนะครับ แล้วยังมีเสียงคุยนะครับ เสียงคุย มีเสียงออร์แกนนะครับ มีเสียงออร์แกนด้วยนะครับ มีเสียงนี่แค่เสียงนะครับแล้วเราจะมาดูจังหวะเสียงมีตั้ง100กว่าเสียงครับ130กว่าเสียงนะครับแล้วยังมีจังหวะด้วยทีนี้มาดูเรื่องจังหวะนะครับในไทยเรานะครับเริ่มต้นตั้งแต่จังหวะ begin เราก็มีข้างกล่องจะมีเขียนเลยนะครับเอา จังหวะช้าๆอย่างนี้นะครับช้าๆก็08นะครับ08ช้าๆนะเป็นช้าๆมาแล้วฮะ ทีนี้ถ้า เห็นไหมฮะจังหวะช้ามาเล่นความเร็วได้นะครับความเร็วได้ แล้วก็มีเบส auto ใช้นิ้วเดียวได้ อันนี้จับคอร์ดก็ได้นะครับ นิ้วเดียว F G minor E flat C ครับก็อันนี้เล่นง่ายๆนะครับเป็นวิธีการเล่นง่ายตัวนี้นะครับแถมยัง เล่นสดๆได้ยังไม่ต้องไปใช้เบสเท้านะครับที่บอกมีอยู่แล้วนะครับ นะฮะจังหวะมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหมอลำ นะครับ ครับ เล่นเบสได้นะครับให้เบสดัง ลงกลองได้ นะครับอันนี้ เป็นวิธีการเปิดเครื่องนะครับแล้วเราก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นให้เป็นเพลงนะครับดูนะฮะถ้าซื้อตัวนี้แล้วจะมี VCD แถมให้ไปเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ดูในคลิปวิดีโอทาง Super Model อีกทีนะครับอันนี้จะเริ่มเพลงก้านกล้วยให้ดูนะครับทีนี้มันก็จะเป็นจังหวะขึ้นมาเลือกจังหวะข้อ1เราเปิดเครื่องเลยนะครับข้อ1เปิดเครื่องก่อน สมมุติเราจะเล่น เพลงช้างก้านกล้วยนะครับ นะฮะแล้วมันก็จะมีไฟหน้าจอขึ้นแล้วข้อ2จะเร่งให้ดังก็ที่วอลลุ่มข้อ2เนี่ยครับข้อ3ก็สตาร์ทจังหวะมาที่ rhythm นะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูอีกทีนะฮะ พอข้อ4นะครับ ก็ ข้อ5เลือกเสียงกลองนะครับข้อ4สตาร์ทข้อ5เลือกเสียงกลอง ใช้เสียงกลองเบอร์ไหนอะไรเงี้ยฮะ ก็จะมีคู่มือให้นะครับ นี้อันนี้เขาใช้จังหวะ begin นะครับ begin ก็เลข10เงี้ยฮะเดี๋ยวจะดู จังหวะ begin มาแล้วครับเราก็จะเปลี่ยน จังหวะให้ช้าลงมาตามนี้นะฮะ ความเร็วสัก80พอเด็กเล่นไม่ทันนะครับ แล้วเราก็ ที่7ก็ใส่เบสเข้าไปนะครับ นิ้วเดียวนะครับเดี๋ยวมีข้อมือ กดที่คอร์ด C นะมาแล้ว จังหวะเดินนะฮะ อันนี้คอร์ด C นะครับ C ถ้าเราจะจับคอร์ดแบบตรงนี้นะครับก็ได้นะครับช้าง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 ต้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า นะฮะทีนี้เราก็มาเล่นกันนะฮะตอนนี้เลือกเสียงเอาสมมติเราเล่นเสียงระนาดก็ใส่12ไปนะครับกดโทน ดูนะฮะ5 5 5 5 3 2 3 5 1 5 3 2 3 1 2 1 6 1 1 6 5 1 1 6 5 1 6 5 1 5 6 5 3 2 1 5 6 1 2 3 2 3 3ผสมกองได้ อันนี้เล่นแบบง่ายๆฮะฝึกไปเล่นทุกวันทุกวันแค่3บรรทัดนะครับ ก็ลองฝึกดูนะฮะแล้วยังมีพิเศษอีกนะครับมีสมมติเราเล่นจังหวะอย่างนี้ฮะก็จะขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ย ใช้นิ้วเดียวเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างนะฮะ เห็นไหมคอร์ดก็เดินแล้วฮะ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะแค่นิดเดียวเองนะฮะเบสเดินคอร์ดเดินจังหวะเดิน เสียงก็ปรับมาฮะ ประสาทผมเสียเพราะมีเมียสวยสวยเกินพิกัด ส่วนทรงส่วนสัตว์นั้นจัดว่าแจ่ม เนื้อตัวไฟฟ้า ไม่มาแส่แซมเรือนร่างอแลมแฉลมแจ่มช้อย ประสาทผมเสียเพราะมีเมียสาวขาวจริงเนื้อนุ่มกลัวพวกหนุ่มๆดักซุ่มปากซอย เป็นห่วงเมียรัก ห่วงนักเหนือกรอยไอ้หนุ่มปากซอยนั้นคอยรังควาน แสนห่วงเมียสาวประสาทจึงเสียเป็นห่วงแต่เมีย หัวใจฟุ้งซ่าน นั่งนึกคอยน้ำเมียกลับจากงานที่โกหน้าบ้านที่อยู่ปากซอย ประสาทผมเสียเพราะมีเมียสวย สวยจริงนะเจ้าทั้งเย็นและเช้าออกเข้าบ่อยๆ ทั้งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่ตั้งปากซอยห่วงเมียไม่น้อยประสาทจึงเสียคาราโอรุ่น 982M นะครับอันนี้มีจำหน่ายบ้านมิวสิก 2009 เท่านั้นนะครับ จากของอาจารย์สุรชัยนะครับมีจังหวะไทยสนใจก็ติดต่อที่ Super Model Network หรือ oho วาพุทธนะครับเดี๋ยวเราจะมาอยู่ในรายการนี้นะครับตัวนี้ มีจำนวนจำกัดนะครับ สั่งได้ระดับพัน นะครับระดับพัน นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปวิดีโอตัดต่อมาให้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่แอบดูข้างนอกมีนะครับ ขอบคุณตากล้องที่นี่แล้วก็ที่ Super นะครับอันนี้เล็กทน รุ่นนี้ไม่มีจำหน่ายที่อื่นเลยนะครับ61 คีย์นะครับมีจังหวะไทยๆ